สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอนำเสนอการคำนวณเงินได้เงินหัก ซึ่งในฉากนี้จะนำเสนอฉากงวดเงินจ่ายที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าลดหย่อนของพนักงาน กรณีนี้พบได้ทั่วไปเมื่อพนักงานแจ้งขอเปลี่ยนแปลงค่าลดหย่อน ก่อนอื่นเราลองมาดูข้อมูลของพนักงานในทะเบียนพนักงานกันก่อนนะครับ สมมุติว่าพนักงานที่ชื่อนายประเสริฐขอพร แจ้งว่าได้ซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาว และกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพอย่างละ หนึ่งหมื่น บาท เราเข้ามาหน้าจอส่วนค่าลดหย่อนของนายประเสริฐ และทำการแก้ไขข้อมูลดังกล่าวหลังจากบันทึกข้อมูลและแก้ไขเรียบร้อยแล้ว การสั่งคำนวณเงินได้เงินหักในงานประจำงวดก็ทำเหมือนปกติ ก่อนอื่นเข้าที่หน้าจองานประจำงวด เริ่มต้นด้วยการกำหนดงวดการจ่าย จากนั้นเลือกกลุ่มพนักงานที่ต้องการ สุดท้ายเรามาสั่งคำนวณกัน โปรแกรมจะคำนวณภาษีและเงินสมทบของพนักงานทุกคนที่มีเครื่องหมายถูกในคอลัมน์คำนวณ ทั้งนี้โปรแกรมจะนำค่าลดหย่อนข้อมูลใหม่ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงในฐานทะเบียนมาเป็นตัวคำนวณเพื่อปรับให้ค่าภาษีมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น เมื่อโปรแกรมคำนวณเสร็จ โปรแกรมจะแสดงผลลัพธ์บนหน้าจอเป็นอันสิ้นสุดการคำนวณเงินได้เงินหักในงานประจำงวดนี้สำหรับงวดที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าลดหย่อนของพนักงาน